สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้วจ้า ห่างหายไปนานนะครับผม บ่โดนดอก แป๊บเดียว มีธุระนะครับ คิดถึงจึงมาหานะครับผม ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย วันนี้มากินนี่ครับ ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง มีพริก แล้วก็มีมะเขือ มะระขี้นกนะครับผม มา ซุปหน่อไม้ดอง มีหมากเผ็ดพร้อม แซ่บ มาค่ะ พี่สาวน้องเอทุกคนนะครับ ผักขา กินข้าวบ่มีผักมันกินบ่แซ่บเนาะครับ มาครับ พี่สาวกกของน้อง เอื้อยกก พี่แก้วเดี๋ยวบันดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทำนี่ก่อน ก็ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับเห็ด เห็ดเผาะบ่ ประมาณเห็ดอีหยังอ่ะ เห็ดระโงกนะครับ ขอบคุณเห็ดระโงกจากพี่สาวมากๆ เลยนะครับ ที่ส่งมาให้คุณแม่และน้องเอนะครับ เดี๋ยวน้องเอจะแกงไปวัดนะครับ ก็ขอบคุณน้องตูนด้วยนะครับ น้องตูนบ้านนาชาแนลนะ ที่เป็นธุระให้นะครับ ไปหาซื้อเห็ดนะครับผม แล้วก็ส่งมาให้อีแม่นะครับผม ขอบคุณมากๆ ครับพี่สาว ขอบคุณพี่แก้วนะครับ เดี๋ยวจะแกงไปวัดพี่น้อง แกงไปวัด แกงเห็ดระโงก แล้วก็เดี๋ยวมีสตอ สตอด้วย ผัดสตอกุ้งไปวัด เดี๋ยวของถึงแล้วน้องเอ รีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ แซ่บพี่น้อง ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่าไม่ว่าง เฮ็ดงานครับพี่น้อง เดือนหน้าให้เต็มเต็มเดือนเลย หน่อไม้ส้มมันเผ็ดอยู่แล้วเนาะ กินบักพริกยังเผ็ด แซ่บ ปวดฟันข้างนี้นะครับ ก็เลยไม่ยำสถานเนี่ย ทรมานอีหลี แซ่บพี่น้อง หน่อไม้ส้มพอดีไหมครับ ผักกระถิน เพื่ออยากก็อดเอาเด้อ แซ่บ แซ่บพี่น้อง ผักขา ใส่ตู้เย็นหลายจนเหี่ยว ลืมเอามากิน เลยโสดซ้ำ แต่ก็แซ่บ พอได้หย่ำผัก กินข้าวบ่มีผักมันกินบ่เป็นไหมครับน้องเอ แซ่บ รีบทำงานรีบไปหาพี่สาว บ่อยากให้มาปานใดครับ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิด เดี๋ยวรอจะเดือนสองเดือนก่อน ให้พี่สาวมา ทั้งบ่อยากให้มา ย้านอันตราย อร่อย ข้าวบดถุงหนึ่ง กินคำยังไงครับ สุดท้าย บุกสุดท้าย เฮ้ย แซ่บ 10 นาทีกว่าแล้วครับ น้องเอขอตัวก่อนเด้อครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ฮักแพงเก่าด้วยครับ เผ็ดแฮง ไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย